ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะเพราะคุณออกงานทำงานทุกวันเลยมีเวลาซ้อมเหรอลูก
ครับ จริง ๆ มีนะฮะเสร็จจากตัวนี้เราก็ไปต่อ
เออ
<laughs> ใช่ฮะ
ไปต่อคือไปซ้อมหรือว่าไป
ไปซ้อมต่อ
ไปซ้อมต่อ
ไปซ้อมต่อฮะใช่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทำงานไปด้วย แล้วก็แบ่ง session ในแต่ละวันเนี่ยสำหรับคอนเสิร์ตใช่ครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเก็บ พวกแบบ process ใช่ฮะ
เราพยายามใช้ตารางที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ก็มี
ครับ
balance แหละครับคือเราก็เหมือนคุยกันอยู่แล้วนะว่าเดือนนี้ต้องเป็นเดือนที่อาจจะเป็นเดือนที่งานหนักนิดนึงสำหรับพวกเราอะไรเงี้ยครับเพื่อความพร้อมใดๆก็แต่ก็ไม่หวั่นไม่กลัวเพราะว่าพอมันใจสู้เนาะมันเหมือนแบบเห็นทุกคนให้การตอบรับกับแบบคอนเสิร์ตดีมากก็เลยยิ่งแบบ
<laughs> ครับ ครับ ไม่หวั่นไม่หวั่น ใช่
เรายิ่งมีกำลังใจไปซ้อมทุกวันทุกวันแม้ว่าบางวันอาจจะต้องแบบเลิกดึกหน่อยหรืออะไรเราก็รู้สึกว่า
ครับ
มันก็คุ้มถ้าทุกคนจะได้ดูผลงานที่ดีอะไรเงี้ย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับความพร้อมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเราที่จะถึง
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอฮะเอาเป็น process เก่ง-น้ำปิงแล้วกันนะ process อื่นเก่งอาจจะไม่ได้รู้ scope
ครับ
ถ้าเป็นเก่ง-น้ำปิงก็ประมาณ50ได้นะใช่ฮะ
เจอแล้วนะ
50ใน session
ใน session ของตัวเอง
เบื้องต้นนะฮะใช่ใช่ครับ
อ๋อ ของตัวเอง
ใช่ครับ
งั้นลองเต้นให้ดูหน่อย
นั่นแน่
ฮะ
อ่า
อเล็กคิม
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตอนขอย้อนกลับไปวันที่ขายบัตรตอนนั้นเซอร์ไพรส์ไหมคะว่าแบบทุกอย่างมันรวดเร็วมากเลยเนาะ
ครับ โอ้เซอร์ไพรส์มากครับเป็นอะไรที่แบบ
เซอร์ไพรส์ครับ
รู้สึกว่า เกินความ เขาเรียกว่าอะไรเกินความคาดหวัง
คาดหมาย
คาดหมาย
คาดหมาย เกินความคาดหมายไปมากเลยฮะใช่ก็จริงๆเรารู้สึกว่า
ลุ้น
Impact อะมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเราเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วตอน DMD Land รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบเกินฝันมากสำหรับเด็กใหม่อย่างพวกเราอะไรแบบเนี้ยแต่พอทีเนี้ยมันเป็น session ที่เราต้องมีความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ เราจะทำถึงไหมแบบพี่ๆจะอยากดูเราไหมอะไรแบบเนี้ยแต่วันที่เปิดบัตรมาโอ้โหก็ พี่ๆแบบ ให้การตอบรับดีมากครับใช่
ก็เลยเปิดรอบสองตามที่คุณเฟิร์ส spoil ไปเลย
<laughs>
ก็เพื่อให้หลายๆคนได้มีโอกาสได้แบบมาคอนเสิร์ตกันนะครับจริงๆ
ครับ
ก็ดีใจเกินกว่าที่คิดไว้แบบอย่างมากมายก็รู้สึกว่า จะตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับก็ฝากแบบแฟนๆทุกคนส่งกำลังใจให้ด้วยครับช่วงนี้น่าจะต้องการกำลังใจกันเป็นพิเศษ
ครับ ใช
ด้วยค่รับ
มันกดดันไหมเพราะความว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยกดดันตัวเอง
กดดันนะ กดดันมากอย่างที่บอกว่าพอเป็น session DMD Land เนี่ย มันตอนนั้นก็ กดดันแล้วนะแต่พอเป็น
เออ
session ที่แบบเราต้อง เขาเรียกว่าเป็น main คอนเสิร์ตอะทั้งเราทั้งสี่คนเป็น main คอนเสิร์ตก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ ทุกคนคุ้มค่ากับราคาบัตรที่จ่ายไปใช่
อย่างตอนซ้อมๆมันมีอะไรที่แบบว่าขัดแบบที่เราไม่ค่อยมั่นใจหรือมันติดขัดอะไรตรงไหนบ้างไหม ที่ตอนซ้อม
จริง จริงๆทุก อันนี้ spoil แล้วกัน
ยังไงยังไง
โอ้โหแล้วก็พูดเลยเหรอ
ได้ได้ไปเลย
จริงๆทุกเพลงอ่ะค่อนข้างที่จะ challenge
อ่า
มากฮะใช่ก็มีบ้างที่รู้สึกว่าอาจจะต้องฝึกเยอะหน่อยต้องพยายามเยอะหน่อยครับผม
อืม
แปลว่าไม่มี
ของน้ำปิงก็ร้องเพลง ฝึกร้องเพลงเยอะช่วงนี้นะ
ครับ
คือสลับกันพี่เก่งก็จะไปเรียน
อ่า
อ่า
เต้นแบบว่าหนักหน่อยน้ำปิงก็เรียนร้องเพลงเยอะหน่อยอะไรครับคือทุกคนก็มาเหมือนมาเติมเต็มกันมาแบบช่วยส่งเสริมกันอะไรเงี้ยบางทีเรามีคำถามเรื่องเพลงเรื่องร้องเพลงเราก็ปรึกษาเขาบ้างอะไร
ครับ ครับ
ครับ
เงี้ย
ครับ
แปลว่าในคอนเสิร์ตนี้จะไม่ได้เห็นแค่เพลงในเขมจิราใช่ไหม
อาจจะเห็นอเล็กคิมก็ได้อะ
เฮ้ย
เออ
เป็น guest เหรอ
เจ็บตัวเองเหรอ
เป็น guest ตัวเองเป็น guest ตัวเองอะ
เพราะว่าเมื่อกี้นะพี่บอกว่าพี่เก่งไปเรียนเต้นแปลว่าโห บนเวทีต้องลุกเป็นไฟเท้าไฟแน่นอน
อ้าว
ทำไมต้องบอกอย่างนั้นล่ะ
ไม่ควรหลุด
มียังไงก็มีแน่นอนนะคอนเสิร์ตยังมียังไงก็มี
อ่า
session ที่ต้องเต้นอยู่แล้วใช่
เออเพลงคู่หวานไหมคะ
อะไรนะครับ
เพลงคู่หวานไหม
หยดย้อยฮะ
เอ้ย
เดี๋ยว
บอกเลยว่าไม่ต้องรอเดือน5ก็มีน้ำผึ้งให้กิน
เออ
เออมันต้องอย่างนั้นแหละ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำ
เออ
เอ้
หนึ่ง
นั่นแน่
ย
พี่เก่งพี่ต้องจ่าย
อันนี้
แบบลิขสิทธิ์
ค่าลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย
เฮ้ยติดไหม
เฮ้ยเก่ง
เฮ้ย
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
โทษนะ
อ่ะ
โอเค
อ่ะขอแต่ว่าคือเพราะความฮอตของคอนเสิร์ตเราก็เกิดดราม่าขึ้นมาว่ามีคนเอาบัตรไปขายราคาสูง
ครับ ครับ
โกงราคา
โอ้
โอ้อันนี้เป็นอะไรที่พูดมาตั้งนานแล้วว่าไม่ควร support เด็ดขาดอะอยากจะ มันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นทุกที่เนาะ ทุกที่ ที่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลยซึ่งเป็นอะไรที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเกิดขึ้นด้วยอยากให้
ครับ
พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของคนที่ เขาอยากจะเข้ามาดูเราจริงๆมา support เราจริงๆ ในเหตุผลที่ สมเหตุสมผลกับราคาแต่พอมันเป็นบัตรที่เอาไป up อีกทีนึงเนี่ยเขียนว่ามันค่อนข้าง overprice ไป ใช่ฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีด้วยไม่ถูกต้องด้วยฮะ
อืม อย่างเราสงสารแบบแฟนคลับที่แบบกดไม่ได้อะไรอย่างงี้ไหม
ผมสงสารมากคือ มีพี่ๆเยอะเลยอ่ะเดินมาบอกว่ายังไม่ได้บัตรเลยยังไม่ได้บัตรเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งในใจเราก็เป็นห่วงว่าแบบคือไม่อยากให้พี่ๆไปซื้อบัตร up ที่มันเขาเอาไปขายอ่ะมันรู้สึกว่า
อืม
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่
ครับ
โกรธไหมอ่ะเพราะมันเป็นความตั้งใจของเราแต่กลายเป็นว่าแฟนคลับที่แบบเขาอยากจะมาดูเราเจอแบบ
ก็จริงๆก็รู้สึกอยู่ตลอดครับเพราะว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะสนับสนุนอยู่แล้วด้วยเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์
อืม
ก็หมายถึงว่าเขาไม่คือพูดว่าไงคนที่อยากดูจริงๆก็ไม่ได้ดูอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเขาก็เอาสิ่งนี้มาเป็นการหาเงินซึ่งเรารู้สึกว่ามัน
อืม
มัน ไม่ใช่เรื่องที่เราอยากสนับสนุนแล้วก็เราพยายามกันอยู่นะครับอย่างมีการที่มีการปรับรอบให้มีการกดหน้าเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยหรืออะไรเงี้ยมันคือมีการทดลองกันอยู่ว่า
ครับ ครับ
จะใช้วิธีไหนในการที่จะช่วยให้มันลดการแบบมี bot หรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือถ้าพูดตามตรงคือ
ครับ
เขาก็คิดค้นอะไรมาแข่งกับเราตลอดเวลาคือ ก็หวังใจว่าในอนาคตต่อไปมันจะมีแบบอะไรที่มันสามารถช่วยให้เราแบบช่วยคัดกรองแล้วก็ช่วยให้มันแบบ คนให้คนที่ได้อยากไปจริงๆได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องมาซื้อในราคาที่มันแบบโอเวอร์อะไรเงี้ยบางทีเราเห็น่เราก็ยังตกใจว่า
ครับ ใช
มันขนาดนี้เลยเหรอ
ราคามันสูงมาก
ใช่สูงมากแล้ว
พี่ จะสร้างบ้านเลยเหรอ แล้ว แบ่งให้หนูหน่อยได้ไหมห่รือยังไงหรือคือ
ใช
เอามา
มันแบบอลังการมาก
เอาฝาก
ก็เรียกว่าทางค่ายกำลังจัดการอยู่แล้วกำลังดูอยู่ว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ๆ
ตอนนี้คือดำเนินการเดิม
ค่ายก็รับ feedback ครับแล้วก็มีส่องอยู่ตลอดแล้วก็จริงๆจริงๆเขาก็มีดูว่าแบบหาวิธีการจะยังไงแต่ว่าตอนเนี้ยคือเดี๋ยวรอทางค่ายน่าจะมีวิธีการที่จะช่วยตรวจสอบ
จ้ะ ครับฝากบอกอะไรหน่อยถึงแบบคนที่ทำแบบอะไรแบบนี้อยู่
ครับ หยุดเถอะครับ
เออ
ใช่ฮะ อย่างน้อยถ้า ไม่ สงสารศิลปินก็สงสารคนที่ศิลปินรักหน่อยฮะใช่ฮะก็จริงๆแฟนคลับเขมจิรามีทุก session นะมีทุกช่วงวัยซึ่ง น้องๆเป็น บางคนเป็นวัยเรียนวัยเพิ่งทำงานอะไรแบบเนี้ย กำลังก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรแบบเนี้ยก็อยากให้ทุกคนได้มาดูพวกเราจริงๆอยากให้ทุกคนได้มาเจอพวกเราจริงๆก็หยุดเถอะครับพฤติกรรมแบบนี้ฮะ
เอออ่ะ
ครับผม
กับเรื่องซาแซงที่พวกเราโดนคุกคามเป็นยังไงบ้างตอนนี้ยังเกิดความกลัวกันอยู่ไหมสำหรับพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่โดนคุกคาม
สาแซง
ยังมีความกังวลอยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆเรื่องของ Hate Speech Hate Trend หรืออะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เราเผชิญหนักมากในช่วงนี้
อืม
อืม
ซึ่งมันเลยเถิดไปถึงขั้นที่มีการขู่ใดๆเนี่ยเราก็เป็นห่วงตัวเองเนาะเป็นห่วงทุกคนเพราะว่าพูดตามตรงความเก่ง-น้ำปิงคือความแบบ ความเดินถนนความกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางความแบบ
เออ
ครับ
มันกลายเป็นว่าเราที่พยายามจะใกล้ชิดกับคนมากขึ้นกลายเป็นว่าเราก็เริ่มพะวงว่าแบบ
เริ่มกังวลเริ่มแบบไปไม่ถูกว่าจะต้องทำตัวยังไง
เราเริ่มใช่เราเริ่มต้องแบบ ถ้ากินต้องไปกินในที่ที่มัน private ขึ้นไหมหรือต้องเวลาเจอที่ในเวลาที่ไม่มีการ์ดหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องคิดเพิ่มเยอะขึ้นพอสมควรเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีเลยเราก็ไม่มีทางรู้ว่าเขาเจตนาจริงหรือไม่จริงเพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นจริง
เออ
คนที่เสียใจที่สุดคือพ่อแม่ของเราคือแฟนคลับของพวกเราคือตัวเราเองไม่ว่าใครจะต้องเจออะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มีศิลปินคนไหนเลยที่ต้องมาแบบ มาเจออะไรแบบนี้ก็ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็ตอนนี้ค่ายเราก็พยายามดำเนินการอย่างเต็มที่มีการ
ดูแล
ดูแลที่มากกว่าดูแลแล้วตอนนี้คือมีการดำเนินการ
ป้องกัน ครับ save อะไร
ครับ
ใช่เพราะว่าเจอกันอีกทีก็น่าจะเจอกันในที่ที่มันว่าด้วยเรื่องกฎหมายแล้วอะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นการเลยเถิดที่มันเราก็รับไม่ได้เนาะจริงๆไม่ใช่แค่น้ำปิงแต่คนอื่นในค่าย
ครับ ครับ
คนอื่นด้วยในค่ายใช่ไหม
ด้วย รวมถึงการแบบหมิ่นประมาทการ Fake News อะไรเงี้ยตอนเนี้ยเราก็เต็มที่เลยเพราะว่าจริงๆเรารู้สึกว่า มัน คงไม่ไหวแล้วเหมือนกันที่จะแบบว่า
แต่ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมหรือว่ายังไม่หายไปเลยยังมีอยู่เรื่อยๆป่ะหรือว่า
ยังโดนไหม
ยัง
ตอนนี้มันเริ่มเบาลงแล้วหรืออะไร
กระแส
คิดว่าก็เริ่มเบาลงแล้วครับก็ค่ายพยายาม
ครับ
save พวกเราอย่างเต็มที่เหมือนกันพยายามคุยกับทางทีมกฎหมายอย่างเต็มที่ว่าจะทำยังไงได้บ้างซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างจะรู้แล้วว่าแบบ ใครใดๆอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน track ง่ายมากพูดตามตรงว่าเรารู้เลยแหละว่าใครเป็นคนโพสต์แต่ว่า
ครับ อ่า
ตอนนี้ต้องให้กฎหมายเป็นการแบบดำเนินไปก่อนอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ทางค่ายก็ช่วยศิลปิน
ครับ
ช่วยดูแล support พวกเราเต็มที่
พวกเราอย่าง ใช่ๆ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
insert น้องๆนะคะ